เอ้า ยายก็ตายแล้ว เอาเข็มขัดไปแล้วกัน สมบัติยายมีแค่นี้แหละ พี่จะเอาทองเอง
ไม่เอาผมอยากได้สร้อย
เฮ้ย
เนี่ยอันเนี้ยผมอยากได้เนี่ย
เฮ้ยสร้อยให้พี่เถอะเราเป็นน้อง
พี่ให้ผมเถอะอันเนี้ย
เฮ้ย เราเป็นน้องเราเอาเข็มขัดไป
ไม่เอาอะไรเนี่ยโห
เฮ้ย ไปเลยไปขายก่อน เอาทองมาขายครับ ขายได้เท่าไหร่ครับ
พอดีว่ายายผมเสียครับเหลือสมบัติอยู่แค่เนี้ยจะพอขายได้ไหมครับ
เดี๋ยวเช็คให้นะคะ ทอง1 บาทของลูกค้าจะขายได้เท่านี้นะคะ 62,200ค่ะ
โอ้ ขอบคุณมากครับโอ้ได้เยอะเลยนะเนี่ย
เข็มขัดหน้าของลูกค้าจะขายได้เท่านี้นะคะ นี่ค่ะ
โอ้โหของผมจริงปะเนี่ยได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห
อืม ไม่จริงเดี๋ยวเราจะน้อยกว่าเลยเนี่ย